ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
เป็นตลาดนัด
มากับน้องดีไซน์
อยู่ข้างหลังนะคะทุกคนนี่
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
เป็นตลาดนัด
อ๋อตลาดนัดแม่วาง
เรามาตลาดนัดกันทุกคนนี่มีเสื้อผ้ามีอะไรเยอะเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อกางเกงให้น้องธันวาด้วยแล้วก็พี่เกลลี่จะมาดูอะไรนะแพนเค้กใช่ไหม
ใช่
ว่าจะมีหรือเปล่าเราได้ข่าวว่าเขาจะเลิกแล้วแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เรามาทันไหมนะทุกคนอ่ะมีร้านเสื้อผ้าเต็มวันนี้เรามากับใคร
มากับน้องดีไซน์
อยู่ข้างหลังนะคะทุกคนนี่โอเคป้าเดี๋ยวเราเดินดูกัน ตอนนี้พ่อแบงค์แวะร้านเสื้อผ้าเด็กแล้วเฮ้ยชุดนี้น่ารักอ่ะลิ้นใส่ได้เลย ไปดูสิ โอ้ธันวาจะเอากางเกงเหรอครับ อ้าว นี่ธันวาได้แล้วนะคะกางเกง2ตัวเอาจ่ายตังค์เลยครับ นี่ได้แล้วโอ้โหกางเกงหล่อจะใส่ไปไหนใส่ไปไหน ใส่ไปไหนครับ
แค่นี้
ใส่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนโอเคนี่ทุกคนแล้วเราก็มาเจอนะคะแพนเค้กการ์ตูนเจอแล้วนะ แต่เกลลี่จะสั่ง10อันนะคะทุกคนอันละ10 บาทนี่ ธันวาเอาไหม เอาไส้อะไรครับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่หมดเลย นี่ทุกคนเราอยู่ร้านโดนัทน่ากินมากธันวาเอาไหนครับ โอเค นี่ เกลลี่เจอการไก่และกระดูกแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้ไปหาร้านประจำไม่เจอเดี๋ยวเราซื้อร้านใหม่กันชิ้นละ10 บาท นี่ทุกคนตอนนี้เกลลี่อยู่ร้านเสื้อผ้านะคะได้1ตัวแล้วเกลลี่เลือกกางเกงนะทุกคน ไม่เอาเสื้อแต่ว่ากางเกงใช่ไหมคะไป นี่นะทุกคนเราเจอชาชีสค่ะหอมหวานมันทานอร่อยนะเราสั่งชาชีสเนาะ นี่ได้แล้วนะคะอ้าว นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราถึงที่รถแล้วนะคะเราได้ต้มแซ่บมาได้ขนมได้โดนัทนะคะแล้วก็มีขาหมูมีอะไรด้วยเยอะแยะนี่แพนเค้กที่เราได้มานะคะนี่กี่อันครับกี่อัน
จูเด ชูชา
โอเคค่ะ10 อันนะคะทุกคนของโปรดเกลลี่นะคะ ไปค่ะหลังจากที่เรานะคะเอาของมาเก็บที่รถตอนนี้เราจะไปหาใครหาแม่กุ้งเราลืมเสื้อไว้ที่รถแม่กุ้งนะคะไปเร็ว เมื่อกี้คนมันเยอะมากเลยทุกคนแล้วเราก็เดินหลงหากันไม่เจอทุกคนคิดดูดิคนมันเยอะมากนี่นะคะเดี๋ยวเรามาเอาเสื้อก่อนเสื้ออยู่ที่รถแม่กุ้งนะคะไป แม่กุ้งเอาอะไรมาบ้างเนี่ย นี่นะคะทุกคนเจอน้องดีไซน์แล้วนะคะแล้วก็ดีไซน์เหมาของมาเยอะเลยโอเคเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะพี่แก้วดีไซน์ไม่ได้ไปบ้านเรานะโอเคไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันบ้านบอลเหมือนเดิมไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ